เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoner War นะครับ วันนี้ก็จะมาเรียงไทม์ไลน์การเล่น ตั้งแต่เริ่มของผมนะครับผมย้ำว่าเป็นของผมนะ ที่ผมทำก็ อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค การเล่นของผมเริ่มแรกเลยนะครับ ผมจะทำการ รอแป๊บหนึ่งนะ ทำการ ทำ quest ของวิธี Summoner มือใหม่นะครับผม เราก็จะได้ลาพีชมา แล้วก็ทำการ ปั้นลาพีชไปในตัวด้วยให้ขึ้น 6 ดาว level max แล้วก็ปลุกพลังนะครับผม ถึงจังหวะนั้น เราก็จะสามารถฟาร์ม ไฟมอนด่านฮิลด่านแรกได้พอดีนะครับผม แล้วเราก็จะทำการปั้นฟรานต่อ เพราะว่ามีแจกในมือใหม่ โอเคนะครับผม พอปั้นฟานปุ๊บ วันที่ผมเริ่มเล่นเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็นวันศุกร์นี่แหละครับ เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะสามารถ หาดันของคาวเกิลกับอีนุมืดได้นะครับผม เมื่อผมทำฟานเสร็จใช่ไหม ก็จะทำตาม ตัวพวกนี้ต่อ ได้ตัวไหนก่อนก็ทำตัวนั้นก่อนนะครับ พอทำเสร็จทั้ง2ตัว ผมก็จะมาทำความท้าทาย เรื่องของ Fusion Monster นะครับผม Fusion Monster เราจะ Fusion Dyad นะครับผม คือ กิจมันให้ฟิล Dyad อยู่แล้วนะครับ รูนก็ได้จาก กิจของ Dyad เอง แล้วก็ปลุกพลังก็จะเป็นทีมของ Golem B10 ของเราแล้วในตอนนี้นะครับผม นะ ตามนี้ นี่ครับ ตามนี้เลย ผ่านได้สบาย 100% ไม่ต้องห่วงว่า จะไม่ผ่าน คือ มอนตัวไหนตัวหนึ่งตายก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าผ่านอยู่แล้วนะครับ โอเค เมื่อเราทำมาแล้วนะครับ ทำมาแล้ว ต่อไปคือทำการ ผมก็ทำการฟิลแวมไพร์ไฟนะครับผม เพื่อมาใช้ในการไต่หอนะครับ กับมันเป็นช่วงที่เวลาที่ รอให้ผัวน้ำออกในกิจกรรมใหม่ กิจกรรมมือใหม่ นี่ครับผม คือ สุ่มไปประมาณ 20 กว่าตัว นะครับผม ก็ได้ผัวน้ำมา รูนเป็นรูนแจก แล้วก็ ตอนที่ทำใช่ไหม พอทำ โอเคขึ้น6ดาวหมดแล้ว เนี่ย ยกเว้นไอ้นี่นะ ไอ้นี่เอาแค่5ดาวพอ ขึ้นดาวหมด เราก็จะมา ฟาร์มโกเลม ทำรูน นะ ทำรูนให้แวมเราเนี่ย มีขี้เลด มีขี้แดม นะครับผม เพื่อที่จะลงหอนะ cri rate ผมมองว่า 70 up แต่ตอนนี้ก็กำลังฟาร์มเพื่อทำ100ให้มันอยู่นะครับ cri damage เยอะๆให้เยอะที่สุดนะตอนนั้นสำหรับผมนะ แล้วก็ทำการลงหอคือทีมนี้แบบ หอ normal จบเลย ตั้งแต่ด่าน1ถึงด่าน100นะครับผม สำหรับคลิปการเล่นด่าน100ไปดูในช่องผมมันมีคลิป เล่นอยู่นะครับ เหนื่อยคือแบบเหนื่อยจริงครับผมทำคลิปเอ้ยไม่ใช่ทำคลิปเลยเหนื่อยจริงทำการสำหรับการทำครีมของหอร้อยนะผมมันเหนื่อยมากเพราะมันต้องเล่นแบบบังคับมือเนาะ control ตอนนี้คือ วางแผนถ้าทำ แวมไพร์ไปเสร็จใช่ไหมเราจะทำการ fill ของทางด้านของพาลาดินนะครับผม เพราะว่า มอน fill ครบแล้วนะครับผม มอน fill ครบหมดแล้วพร้อมที่จะทำแล้วนะครับผม fill แวมไพร์ไฟแล้วก็ปั้นทางด้านของกิฟฟอนไฟนะครับ นี่ ปัดกิฟฟอนไฟเพื่อจะลง หอ hard นะครับผม ตอนนี้ นะกำลังโฟกัสไปทาง ทีมมังกรกับทีมเนโครของผมนะครับ มาครับผมวันนี้ก็ มาอธิบายคร่าวๆนะครับผมว่า อะไรยังไง สำหรับ rune ก็อย่างที่เห็นครับ rune แจกในการจบหอร้อยนะครับผม ในการผ่านโกเลม B10 ก็ rune แจกเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็จะเริ่มปรับปรุง rune ใหม่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ ทีมมังกร B10 ก็ประมาณนี้ครับผมคือมันผ่านแล้วแต่ยังผ่านไม่ชัวร์ อยากทำให้ แวมไพร์มี cri dam ที่มากขึ้น แล้วก็ Cowgirl ไม่ผมอยากทำ Cowgirl ให้ติดแม่นยำมากกว่านี้อยู่นะ ให้มันติดสัก70อะไรวะเนี่ยประมาณเขาให้มันได้7สัก70นะครับ ให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ปลด โล่ของมังกรได้แม่นขึ้นนะครับผมแต่ว่าถามว่ามันแบบนี้มันประมาณนี้มันผ่านได้ไหม ผมก็มองว่ามันผ่านได้นะเหลือแค่ ทำ rune นินุให้มันดูเถื่อนกว่านี้ก่อน ไม่งั้นก็ แต่ก็จะทำ rune แวมให้มัน damage มันแรงกว่านี้ถ้าแวม damage แรงกว่านี้ผมสามารถผ่านได้สบายๆนะครับ มาโอเควันนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม นี่เป็นอัปเดตสถานการณ์คร่าวๆของผมเองนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ